Zoning by AgriMap in อุบลราชธานี เกษตรผสมผสาน ปรับเปลี่ยนสู่ความยั่งยืนตามวิถีทุ่งศรีอุดม อำเภอทุ่งศรีอุดมมีพื้นที่ทำการเกษตรจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ไร่ โดยมีพืชเศรษฐกิจหลักได้แก่ ข้าว และพืชไร่ มีการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญ โดยดำเนินโครงการการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่เกษตรเพื่อบริหารจัดการเชิงรุก Zoning by AgriMap โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรตามความเหมาะสมของพื้นที่ เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทาน โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่สิบสาม ราย และมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ไม่เหมาะสมเป็นพืชทางเลือกใหม่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ โดยส่วนใหญ่ปรับเปลี่ยนมาปลูกไม้ผล เช่น มะม่วง มะพร้าว และเกษตรผสมผสาน
ค่ะ ที่ดินแปลงนี้แต่กี้นั่นเป็นเฮ็ดนาเป็นหม้องเฮ็ดนา ออกจากเฮ็ดนาก็มาลองปลูกมัน มันก็เน่าเฮ็ดนามันก็แห้งก็แล้งก็พอดีโครงการเข้ามาก็เลย อยากปลูกไม้ผสมผสานให้มัน มันคือสิได้ผลดีกว่ากันน่ะค่ะ ขอขอบคุณกรมส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลนะคะและก็สำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งศรีอุดมค่ะ ที่ได้นำโครงการดีๆเข้ามามอบให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในส่วนของโครงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตร เพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกหรือว่า Zoning by AgriMap นะครับทางสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับได้ติดตามให้คำแนะนำเกษตรกรในการปลูกพืชตลอดจนเก็บข้อมูลสถิติต่างๆ เนื่องจากว่าในพื้นที่ทุ่งศรีอุดมจริงๆนะครับก่อนหน้าที่จะมีโครงการนี้เข้ามาพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับเป็นพื้นที่การปลูกพืชไร่แล้วก็เป็นพื้นที่นาข้าว ซึ่งเราต้องยอมรับว่าในส่วนของดินที่อยู่ในพื้นที่นาข้าวนะครับเป็นนาข้าวที่ไม่เหมาะสมก็คือพื้นที่ เอส สาม กับ เอ็น ในส่วนนี้เกษตรกรนะครับต้องดูแลดินแล้วก็ปรับปรุงบำรุงดินมากขึ้น ดังนั้นนะครับสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับจึงได้จัดให้มีการอบรมตามโครงการนะครับร่วมกับทางสำนักงานเกษตรจังหวัด โดยเฉพาะหลักสูตรการปรับปรุงบำรุงดินนะครับและต่อเนื่องด้วยการแนะนำนะครับทางหลักวิชาการในการดูแลรักษาพืช ซึ่งลักษณะที่สำคัญนะครับในพื้นที่เนื่องจากว่าพื้นที่ทุ่งศรีอุดมนะครับเป็นพื้นที่ซึ่งต้องอาศัยน้ำบาดาลในการปลูกพืช ดังนั้นแล้วในส่วนของการบริหารจัดการน้ำนะครับก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากความรู้ซึ่งเกษตรกรได้รับทางสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งศรีอุดม ก็จะรายงานผลต่างๆนะครับให้กับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดได้ทราบเป็นระยะระยะครับผม
จากการดำเนินงานที่ผ่านมา เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการสามารถลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่ที่มีศักยภาพ พร้อมทั้งปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หลังจากการปรับเปลี่ยนการผลิต
มีข้อดีหลายประการนะคะ ข้อแรกก็คือเกิดการกระจายการผลิต ผลผลิตกระจายตัวเก็บเกี่ยวได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ลดความเสี่ยงจากราคา แล้วก็ผลผลิตตกต่ำ แล้วก็รวมทั้งสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ส่วนข้อสองก็ลดต้นทุนในการผลิตนะคะ เน้นกิจกรรมที่เกื้อกูลกัน เช่นนำมูลสัตว์มาทำเป็นปุ๋ยหมัก ปลูกพืชหลังนาใช้น้ำน้อยนะคะ ประเด็นที่สามก็คือช่วยรักษาสภาพแวดล้อม ระบบนิเวศวิทยา ความอุดมสมบูรณ์ของดินในระยะยาว ประเด็นที่สี่คือเน้นการพึ่งพาตนเอง ผลผลิตที่ได้นำมาบริโภคในครัวเรือน ลดรายจ่าย ส่วนที่เหลือก็นำไปจำหน่ายสร้างรายได้ให้ครัวเรือนได้นะคะ ประเด็นสุดท้ายในประเด็นที่ห้าคือเกิดการใช้แรงงานอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการพึ่งพาเครื่องจักรกลทั้งในช่วงการผลิตและก็การเก็บเกี่ยวค่ะ การเตรียมตัวของเกษตรกรนะคะ ก็ต้องศึกษาข้อมูลค่ะ ศึกษาข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์พื้นที่ของตนเองว่ามีความเหมาะสมกับพืชชนิดใดที่จะปรับเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ศึกษาแนวโน้มของการตลาดในพื้นที่ตลอดจนแหล่งรับซื้อผลผลิต แล้วก็เรียนรู้จากเกษตรกรต้นแบบที่เขาทำและประสบความสำเร็จ เน้นการผลิตให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของตนเองเพื่อลดต้นทุนการผลิต แล้วก็น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการทำค่ะ